รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ PK นะครับเราพบกันอีกครั้งหลังเคารพธงชาติ 8 โมงเช้ากับรายการเชิญตะวันกับท่านวอนี่คือรายการที่ทำให้ทุกเช้าวันใหม่ กลายเป็นความสุข ใครก็ตามที่กำลังมีความทุกข์อึดอัด ขัดข้องหรือว่าหาความสุขไม่ได้ทั้งกายและก็ทั้งใจเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าต้องติดตามรายการของเราแล้วคุณจะพบว่าทุกปัญหาแม้ว่าจะหนักหนาสาหัสยังไง เรามีทางออกเสมอ แขกรับเชิญที่จะอยู่กับเราเช้านี้นะครับเธอเป็นสาว สวย เซ็กซี่ เสียงดีร้องเพลงเพราะและที่สำคัญคุยสนุกอีกด้วย เธอคนนี้นะครับดูมีความสุขในชีวิตหลายอย่าง คือดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่น happy แต่เธอก็ยังมีปัญหาที่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ และเธอก็อยู่เคียงข้างผมแล้วนะครับ สาวสวยที่สุดณตอนนี้ พี่ซันนี่ยูโฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับ พี่ซันนี่ยูโฟครับ คนนี้คงไม่ต้องแนะนำเยอะนะฮะ พี่ซันนี่ครับ มีอะไรอยากจะถามอะไรจากใจเชิญเลยครับ
อยากทราบว่าเวลาชะตาคนเราเนี่ยเฉพาะหนูเนี่ยเวลาขึ้นมันขึ้นสูงสุดเวลาลงมันตกลงแป๊กสุดเนี่ยมันเพราะอะไรเป็นกรรมไหมคะ
ถ้าถามพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่ากรรม กรรมจำแนกคน ให้ต่างกัน
ค่ะ
กรรมจำแนกคน ให้ดี หรือให้แย่
ค่ะ
ฉะนั้นฟันธงไปเลยกรรมมุนาวัตตีโลโก โยมช่วยแปลดูดิ
แปลสิ
ไม่เก่งเหมือนกันครับ แปลว่าอะไรครับ
แปลสิคะท่าน
อ๋อ กรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่มันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาจนฉุดไม่อยู่เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ผลดีที่เราทำไว้มันกำลังผลิบานเต็มที่เลย ทีนี้พอมันลงปั๊บก็แสดงว่า กรรมดีนั่นน่ะคุณใช้มันแบบไม่บรรยะบรรยังอ่ะบริโภคเร็วไปหน่อย
เหมือนกับเบิกธนาคารมา
คุณเบิกมีเท่าไหร่คุณเบิกหมดเลยเหลือแต่บาทเดียว ฝากไว้เป็นร้อยล้านคุณเบิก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 ทุกวันทุกวันทุกวันเท่านั้นไม่พอนะบุญใหม่ยังไม่สร้างอีกต่างหากเพราะประมาทเนี่ย ใช่ไหมพอมันขึ้นเนี่ยหลายคนพอมันขึ้นแล้วลอยไงเชื่อไหม
ใครประมาทคะอาจารย์
ก็ ไม่เป็นไรพูดไว้กว้างๆอ่ะมนุษย์เรา
พี่ซันนี่
<laughs> นะฮะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ลูกพอสำเร็จปั๊บมันมักจะพอง
อ่า
มันมักจะพองคิดว่าโลกนี้ฉันเอาอยู่
ฟังไว้นะ
ครับฟังอยู่ตลอดครับ
นะ คนอย่างฉันไม่มีทางเจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นหรอกฉันถ้ามันดีแล้วมันต้องดีเลย อาการอย่างนี้ล่ะอาการอย่างนี้ล่ะ
หนูเชื่อว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันจะมีบางอย่างเราพูดเป็นภาษาแบงค์นะภาษา
เนี่ย
ครับ
ธนาคารเราจะมีเหมือนบัตรเดบิตใบหนึ่งบัตรเครดิตใบหนึ่ง
นี่ โอ้โห
ก็คือเราได้บัตรเครดิตมาเนี่ยอาจจะเป็นประเภทถ้ากรรมเยอะเนี่ยเรียกว่าเครดิตแบบเต็มวงเงิน
ครับ
คือได้มาใช้ล้วนๆ
ครับ
ไม่ได้มาใช้เองนะใช้ตังค์เขากลับไปล้วนๆเลย
เออ
ส่วนเดบิตนี่เป็นเงินฝากก็คือบุญที่ฝากมาทีนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างพีเคหรืออย่างพี่เองเนี่ยถ้าเป็นคนที่ฝากตลอด สมมุติฝากตลอดเลยทำบุญตลอดทำบุญตลอดเนี่ย มันได้ดอกเบี้ยไหมฮะ
ทำไมมันจะไม่ได้เราเพิ่มเข้าไปสิ เราเพิ่มบุญเพิ่มบุญเพิ่มบุญไม่เพียงแต่มันได้ดอกเบี้ยเท่านั้นนะ กรรมชั่วที่มันรอให้ผลอยู่นะ ถ้าคุณเติมบุญเติมบุญเติมบุญเนี่ยมันจางไปเลยพระองค์ตรัสไว้ชัดว่า ถ้าเรามีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว
ค่ะ
คุณเอาเกลือใส่เข้าไปเนี่ย มันจะเค็มจี๊ดเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ต้องเติมเกลือนะแต่เติมน้ำจืดเพิ่มไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆในที่สุดน้ำจืดก็จะมากกว่าความเค็ม ความเค็มมันยังอยู่แต่มันแทบแสดงตัวอะไรไม่ได้เลยเพราะน้ำจืดมีปริมาณที่มากกว่า
คือเป็นหลักตรรกะง่ายๆเหตุผลง่ายๆ
ง่ายๆเลยลูก ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนประมาทมากๆก็เหมือนกับว่าน้ำมันน้อยเกลือมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะเจ้าเกลือนั้นน่ะคือกรรมไม่ดีมันก็เลยสำแดงผลชัดๆไปเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าเกลือนั้นมีอยู่คือกรรมไม่ดีมีอยู่แต่คุณก็เติมบุญเติมเติมในที่สุดบุญที่มากกว่านั้นมันจะไปลดความเข้มข้นของเกลือจนเจือจางต่อให้มีอยู่เขาก็แทบไม่ได้แสดงออก นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนบางคนเนี่ย ดีอยู่แล้วแต่ก็ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่เคยเลิกทำดีเขาไม่เคยประมาท ส่วนบางคนดีอยู่แท้ๆเนี่ยไปสัก3 ปีเอาลงปุ๊เลย
อืม
หล่นจากเก้าอี้ลงมาแบบ บริษัทบริวารหนีหมดเลยทิ้งตัวเองหมดแล้วตัวเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดทำไมมันลงเร็วอย่างนี้ก็เพราะนี่ไง คุณมีเท่าไหร่คุณเบิกใช้หมดไม่บรรยะบรรยัง
ค่ะ
ฉะนั้นท่านถึงบอกว่าเวลาขึ้น อย่าเหลิง เวลาลงอย่าท้อ ชีวิตมนุษย์ชั่ว7 ทีดี7 หนโลก คนที่ขึ้นสุดๆนะมันก็ลงได้ เจ้าคนที่มันลงสุดๆวันหนึ่งมันก็ขึ้นได้
ค่ะ
ฉะนั้นทางสายกลางระหว่างขึ้นกับลงคืออะไร ระหว่างสำเร็จกับล้มเหลวคืออะไร อย่าประมาท เวลาฟูขึ้นไปเนี่ยนะ อย่าพอง จนกระทั่งไม่เห็นหัวคน เวลาแฟบ ก็อย่า โศกสลดจนกระทั่งไม่มีแรงที่จะเดินต่อไป
พระอาจารย์กำลังบอกว่าเราสามารถทำบุญ สร้างบุญเสริมบุญไปเรื่อยๆแล้วมันล้างกรรมได้เหรอ
มันไม่เชิงล้างแต่มันจะไปลดทอนความเข้มข้นของกรรมลูก ตัวอย่างง่ายๆเลยพระองคุลิมานอะ
ค่ะ
เป็นมหาโจรโรคจิตฆ่าต่อเนื่อง999ศพอะ ตรรกะง่ายๆคือน่าจะโดนฆ่าว่าไหม
คือฆ่ามาแล้วเกือบพัน
ก็ฆ่ามาแล้วเกือบพันอะ ถ้ามองอย่างปุถุชนก็คือไม่รอดตามหลักกรรมเนี่ยต้องโดนฆ่าเลย แต่ในทางปฏิบัติพอท่านไปบวชปั๊บ ไม่เพียงแต่ไม่โดนฆ่าท่านเป็นอรหันต์เลย ทำไม ก็เพราะว่าบุญใหม่ที่ท่านทำคือการเป็นพระอรหันต์เนี่ย มันไปลดทอนความเข้มข้นของกรรมเก่า
ก็คือการสร้างบุญสร้างกุศลก็เหมือนกับเทน้ำลงไปเยอะๆ
ใช่
จะได้น้ำจะได้ไม่เค็ม
เติมน้ำลงไปในแก้วนั้นจน
เติมไปเรื่อยๆ
น้ำจะได้ไม่เค็ม
กระทั่งว่ามันเจือจางอย่างองคุลิมาลท่านเติมบุญเติมบุญจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์พอเป็นพระอรหันต์ปั๊บกรรมที่มันไล่ล่าท่านเนี่ย มันลดความเข้มข้นลงสุดท้ายวันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตท่านถูกชาวบ้านจำได้เอาก้อนดินปาหัว
มีก้อนกรวดปลาเลย
เอาไม้ปาหัว ท่านหน้าผากหัวหูแตกเลือดอาบร้องไห้มาหาพระพุทธเจ้า
ค่ะ
บอกว่าหม่อมฉันไม่ไปแล้วนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปหาที่ตายเลยนะเนี่ยโดนรุมสกรรมกลับมาคือวันแรกท่านไปบิณฑบาตบาตแตกเลยอ่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกองคุลิมาน พรุ่งนี้เธอก็ต้องไป ทำไมล่ะพระพุทธเจ้าค่ะเพราะกรรมที่จะเล่นงานเธอถึงแก่ชีวิต มันกำลังทำงานอยู่ แต่ว่าความเข้มข้นรุนแรงนั้นลดลงลดลงเธอจะไม่ถึงกับเสียชีวิตหรอก ไปเถอะให้กรรมมันทำงานแต่เธอจะไม่ตายนะจากการเนี้ย เพราะอรหันตภาวะที่เธอมีอยู่นั้นสูงกว่ากรรมเหล่านั้นมาก
จะบอกแบบไม่อายนะ
นี่ไง
คือไม่รู้ว่าคือคนอื่นเวลาดูเนี่ยจะปกติไหมเพราะตอนนี้เรานั่งอยู่กับพระอาจารย์
ทำไมพี่ซันนี่ ครับ
เราอยู่ในสถานที่เป็นธรรมก็จะบอกกันว่าจริงๆแล้วเห็นข้างนอกเป็นกระเทยแบบนี้แต่จริงๆใช้ชีวิตเนี่ยตื่นเช้ามาสวดมนต์ กรวดน้ำใส่บาตรไม่กินเนื้อสัตว์มาเข้าปีที่15แล้วนะ
แล้วทำไมพี่ยังบอกว่าพี่รู้สึกว่าตัวต่ำสุดเพราะมีกรรมเหรอ
คือเรากำลังจะบอกว่าตลอดทั้งชีวิตเราเนี่ยมันมีหน้าที่หนึ่งครับอาจารย์ที่เราเป็นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้บอกอะไรใครเลยแล้วเพิ่งมารู้กันเมื่อปี2ปีนี้ว่าคือมีบทบาทในการเป็นหมอดูง่ายดีกว่าทำนายดวงชาวบ้าน แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นกรรมสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของหมอดูที่ดี มันต้องมีการโกหกค่ะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของหมอดูที่ดี มันต้องมีการโกหกค่ะอีก2เดือนดวงเขาเนี่ยอาจจะต้องเจออุบัติเหตุรถคว่ำ